สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจนกธิดารัตน์ค่ะวันนี้นะคะหญิงนกจะเล่านิทานชาดกให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าหญิงนกมีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะให้คุณได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามนิทานชาดกกันเลยค่ะ
นิทานชาดกเรื่องกากับนกเค้า ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารภการทะเลาะกันของกากับนกเค้าเรื่องมีอยู่ว่าในสมัยนั้นกาจะทำร้ายนกเค้าในเวลากลางวันนกเค้าจะทำร้ายกาในเวลากลางคืนทำให้บริเวณวัดเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดนก พวกภิกษุได้กวาดซากศพของนกกาไปทิ้งเป็นจำนวนมากเพื่อคลายความสงสัยของภิกษุพระองค์ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในครั้งปฐมกาลพวกสัตว์ทั้งหลายได้เลือกผู้นำของตนเองกล่าวคือพวกมนุษย์เลือกชายผู้มีรูปร่างสวยงามมีมารยาทเรียบร้อยและมีสติปัญญาเป็นพระราชาพวกสัตว์สี่เท้าเลือกราชสีห์เป็นหัวหน้าพวกปลาเลือกปลาอานนท์เป็นหัวหน้า ฝ่ายนกมาประชุมกันที่ป่าแห่งหนึ่งแล้วทำการคัดเลือกหัวหน้าฝูงนกเสนอให้นกเค้าขึ้นเป็นหัวหน้าแต่มีกาตัวหนึ่งพูดคัดค้านขึ้นว่า ท่านทั้งหลายหน้าตาของนกเค้าขนาดยังไม่โกรธก็ยังเป็นเช่นนี้ถ้าเขาโกรธขึ้นมาจะดูได้หรือผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าจะต้องหน้าตาดูดีกว่านี้ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยแล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ท่านทั้งหลายการแต่งตั้งนกเค้าให้เป็นใหญ่ ข้าพเจ้ายังไม่ชอบใจ ท่านจงมองดูหน้านกเค้าที่ยังไม่โกรธดูสิ ถ้านกเค้าโกรธจะทำหน้าอย่างไร ว่าแล้วก็บินร้องไปในอากาศว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย ฝ่ายนกเค้าโกรธมากที่ถูกกาว่าร้ายได้บินไล่กานั้นไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากากับนกเค้าก็ได้จองเวรกันและกันจนถึงปัจจุบันสุดท้ายพวกนกได้เลือกนกหงส์ทองให้เป็นหัวหน้านก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นผู้นำคนหน้าตาจะต้องยิ้มแย้มเบิกบานเป็นที่สบายใจของลูกน้องและผู้พบเห็น